ลุงนันขอเสนอนายกในดวงใจรักษาการเพื่อเป็นศูนย์รวมใจของชาติ รวมสามัคคีพลังของชาติอีกครั้งหนึ่งครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทรองประเทศชาติไทย ทวีมีชัย ชัยโย นี่ครับ นายกรักษาการ เชียร์ๆ ด้วยนะครับ คนไทยทั้งชาติย่อมปลาบปลื้มใจ ถ้าท่านอ้นได้มาเป็นนายกรักษาการก็ยังดีนะครับ ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติครับ ลุงนันพะโลงวัดเสนอนะครับ เชียร์เต็มที่ครับ ขอใช้สิทธิ์คนไทยหนึ่งคน